ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ ลักษณะของผู้ที่เป็นบัณฑิต คุณธรรมที่ทำให้เป็นบัณฑิต มา เผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมได้รับรู้รับฟังอีกประการหนึ่ง ว่า ผู้ที่เป็นบัณฑิตหรือว่าผู้ที่เป็นผู้รู้นั้น จะมี แนวทางในการ ประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างไร ในที่นี้ก็ มีสูตรสูตรหนึ่งชื่อว่า อัจจยสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่องบัณฑิตเห็นโทษว่าเป็นโทษ นี่เป็นลักษณะของบัณฑิตที่ เห็นว่า ถ้าเป็นโทษแล้วก็ต้องเป็นโทษมันจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ในลักษณะอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ข้อความในพระสูตรก็มีว่า พระผู้มีพระภาค ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย คนพาล สองจำพวกนี้คือหนึ่ง ผู้ไม่เห็นโทษว่าเป็นโทษ สอง ผู้ไม่ยกโทษให้ตามสมควรแก่ธรรม เมื่อผู้อื่นขอโทษ นี่ลักษณะของคนพาล ก็คือ ไม่เห็นโทษว่าเป็นโทษ แล้วก็ไม่ยกโทษให้ผู้อื่น นอกจากคนพาลมีลักษณะอย่างนั้นแล้วทีนี้ เป็นเรื่องของบัณฑิตบัณฑิตอย่างไร บัณฑิตก็มี คุณธรรมว่า พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกภิกษุทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลาย บัณฑิตสองจำพวกนี้คือหนึ่ง ผู้เห็นโทษว่าเป็นโทษ สอง ผู้ยกโทษให้ตามสมควรแก่ธรรมเมื่อผู้อื่น ขอโทษ นี่เป็น ลักษณะของบัณฑิตคือเห็นโทษว่าเป็นโทษแล้วก็ยกโทษให้ผู้อื่น ก็เป็นลักษณะของบัณฑิต ฉะนั้นผู้ที่เป็นบัณฑิตเราก็จะสังเกตได้จะมีลักษณะสองอย่างก็คือเห็นโทษว่าเป็นโทษ แล้วก็ ยกโทษให้ผู้อื่น นี่แหละลักษณะความคิดเห็นความคิดของหรือว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมของผู้ที่เป็นบัณฑิตนั่นเอง ข้อความเหล่านี้ก็มาในพระสูตรสังยุตตนิกายสคาตวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้าข้อที่สองร้อยเจ็ดสิบหน้าที่สามร้อยเก้าสิบสี่ อาตมาภาพก็นำมา เผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมได้รับรู้รับฟังเพื่อ เป็นเครื่องประเทืองปัญญาและเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนให้สมควรแก่ธรรม ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้นั่นเอง อาตมาภาพขออวยพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้า